ขุนทอง ตอนที่สิบเอ็ด ความเดิมตอนที่แล้ว ขุนทองเริ่มมีความสุขกับกำไลตามประสา ส่วนพิกุลต้องทนทุกข์อยู่กับหมื่นกล้า พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กองทัพจากหงสาวดียกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาและปล้นฆ่าทำลายหัวเมืองโดยรอบ ขุนทองเห็นทหารข้าศึกออกปล้นฆ่าชาวบ้านก็ทนไม่ไหว จึงเข้าช่วยเหลือเอาไว้ได้ ชาวบ้านชายหญิงเชื่อมั่นในฝีมือของขุนทอง จึงพากันตามมาเพราะหวังว่าขุนทองจะคุ้มครองตนเองได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเรื่องราว ของวีรบุรุษจอมโจรในสมัยเสียกรุงครั้งที่สอง ขุนทองได้ณบัดนี้
ดูนั่นพี่กำไลมีใครตรงมาทางนี้หลายคนเลยล่ะ
อย่าเพิ่งทะเลอะทะล่าออกไปจากดงไม้นี่นะไอ้ด้ง อาจจะเป็นพวกทหารข้าศึกก็ได้ เอ๊ะ คนที่เดินนำหน้านั่น พี่ขุนทองนี่นะพี่ขุนทอง
อ้าวโอ้บอกว่าอย่าเพิ่งทะเลอะทะล่าออกไปแต่พี่กำไลพุ่งนำหน้าเชียวนะ
มีอันใดหรือเปล่าวะกำไล
ไม่มีอันใดหรอกจ้ะฉันแค่ดีใจที่พี่ปลอดภัยกลับมาน่ะ แล้วพวกไหนตามพี่ขุนทองของนางกำไลมาด้วยนี่ มีสาวๆหน้าตาดีอย่างนี้หมายความว่ายังไง
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดจ้ะพี่สาว พวกฉันเป็นชาวบ้านที่ถูกทหารข้าศึกกวาดต้อนจะเอาไปเป็นเชลย โชคดีที่พี่ขุนทองมาช่วยเอาไว้ได้
พวกเราไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนถึงจะปลอดภัย ก็เลยตัดสินใจตามพี่ขุนทองมา
พี่ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่มีใครฟังยังขืนตามอยู่ได้ มันจนปัญญาจริงๆนะกำไล
กระท่อมเราหรือก็เล็กแค่เนี้ย
พวกเราปลูกเพิงอยู่รอบๆกระท่อมนี่ก็ได้จ้ะ
นึกว่าเมตตาลูกนกลูกกาตาดำๆที่หมดทางไปเถิดนะจ๊ะ
ถ้างั้น เอ๊ะ นั่น ทำไมข้อตีนของทุกคนถึงมีเลือดโซมไหลเกรอะกรังอย่างเงี้ย
ไอ้พวกข้าศึกมันเอาหวายเจาะร้อยเป็นพวงเอาไว้กันเฉลยหนี
น่าเวทนาจริงๆไอ้ด้ง เอ็งพอจะวิ่งไปหาหยูกหายามาใส่แผลให้ทุกคนได้ไหมวะ
ด้วยความเต็มใจเลยจ้ะพี่กำไลฉันจะรีบไปรีบมาจ้ะ
แผลแค่นี้ฉันพอจะทนไหวแต่ที่พวกเราขออาศัย
ต่อให้พี่ขุนทองไม่รับไว้ นางกำไลก็ไม่ยอมขับไล่สายส่งพวกเราไปไหนหรอกนะ อยู่ด้วยกัน ช่วยกันแล้วก็รักกันไว้ดีกว่า
เฮ้
ยื่นขามาสิพี่ต้องจะพอกยาให้เจ็บไหมจ๊ะ
เจ็บแผลนะพอทนจ้ะ แต่เจ็บใจที่พ่อแม่ถูกฆ่าตายโชคยังดีที่พี่ขุนทองช่วยฉันเอาไว้ได้ไม่งั้นป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
อยู่กับพี่ขุนทองอ่ะรับรองว่าปลอดภัยจ้ะว่าแต่เองอ่ะชื่ออะไร
ฉันชื่อนวล
อืม คล้องกับพี่เปียบเลยพี่ชื่อด้งจ้า
คล้องตรงไหน เออเมียพี่ขุนทองที่ชื่อกำไลน่ะนิสัยเป็นยังไงจ๊ะ
โอ้ยทั้งดุทั้งขี้หึงน่าดูเลยล่ะเสือแม่ลูกอ่อนยังไงอย่างนั้นน่ะถ้าจะอยู่กันนานๆนะต่อไปอย่าเข้าไปใกล้พี่ขุนทองเชียวนะอยู่ใกล้ๆคนโสดอย่างพี่ด้งดีกว่าจ้ะรับรองว่าสบายอกสบายใจไร้กังวลใดๆทั้งสิ้น
ดูไอ้ด้งสิกำไล เข้าไปกระลิ้มกระเหลี่ยนางเด็กนั่นใหญ่
ไอ้ด้งมันทำน่ะมันทำได้ไม่เป็นไรดอกพี่แต่คนที่มีเมียแล้วน่ะระวังตัวให้ดีล่ะ
เอ็งหมายความถึงใครวะ
พี่ขุนทองตรองดูเอาเองก็แล้วกัน ฉันไม่อยากชี้โพรงให้กระรอกสักเท่าไหร่แต่นางเด็กนวลน่ะมันหูตาวิบไหว ปากพูดกับไอ้ด้งแต่มองตรงมาทางนี้ นางกำไลมันก็คงต้องคุ้มผัวให้ดีซะแล้วล่ะ
เอ็งคิดมากนะ พี่น่ะถือคติว่าเมียสองต้องห้ามเมียสามก็ไม่ดี ตอนนี้กำลังหนักใจเรื่องที่ใครต่อใครเข้ามาพึ่งพาอาศัยเราเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่า นั่นใครหอบข้าวของเข้ามาอีกแล้วนะฮะ
พี่ผู้ใหญ่เพิ่มกับพี่ผ่องนี่ หรือว่าหนีอะไรมา เรารีบออกไปรับกันดีกว่านะพี่ขุนทอง
ไปไป จะไปไหนกันเลยจ้าพี่พองพี่ผู้ใหญ่
มาขออาศัยเองอยู่ด้วยอะสิวะ
อ๋อ
เรือนข้าน่ะมันดูเด่นเป็นที่หมายตาทั้งพวกโจรและข้าศึก มันนึกจะเข้ามาปล้นอีกเมื่อไรก็ได้
เลยมาขออยู่กับพวกเอ็งดีกว่า หวังว่าคงจะยอมรับให้เราอยู่ด้วยนะ
เราจะกล้าปฏิเสธพี่ผู้ใหญ่กับพี่ผ่องได้ยังไงกันจ๊ะ เข้าไปอยู่ในกระท่อมของเราก็ได้
ข้าไม่รบกวนถึงขนาดนั้นดอกวะกำไล ข้ามีเสบียงอาหารมาไม่น้อย เดี๋ยวจะแบ่งแล้วก็ขอแรงพวกผู้ชายช่วยกันตัดไม้ไผ่ทำเพิงอาศัยแก้ขัดไปก่อน ข้าไปคุยกับพวกชาวบ้านก่อนนะไปแม่พอง
อืม เริ่มเข้าตำราแมวมาหาหมามาสู่แล้วนะพี่ขุนทอง
อืมกำไล คนเดือดร้อนมาอย่าพูดให้เขาเสียน้ำใจ แต่ข้าจะดูแลทุกคนยังไง แล้วถ้าเสบียงอาหารหมดเกิดความอดอยาก ชาวบ้านจำนวนมากอย่างเงี้ย จะเอาอาหารที่ไหนไปเลี้ยงไหว
ข้าได้ยินมาว่าตอนนี้ใครๆก็พากันไปอยู่ใกล้ๆไอ้ขุนทองเพื่อให้มันคุ้มครองความปลอดภัยกันหลายคนแล้วนะพ่อไอ้แดง
ก็ไอ้ขุนทองนะมันมีฝีมือ เขาลือกันว่ามันเก่งกล้าจนสู้ทหารข้าศึกนับสิบได้เจ้านะแม่ไอ้แดง
เออแล้วเรามานั่งระแวงภัยกันอยู่อย่างนี้ไปทำไมวะไอ้มา ไปอยู่กับพวกไอ้ขุนทองให้อุ่นใจก่อนดีกว่า
ข้าว่าดีเหมือนกันนะตาเฒ่า เรามันเลือดสุพรรณด้วยกัน
อืม
มันคงไม่ว่าอันใดดอกนะ
อืมเอางั้นก็ช่วยกันเก็บข้าวของไปอยู่กับไอ้ขุนทองดีกว่า
ดีจ้ะพ่อไอ้แดงเวลาไม่รอท่าแล้วล่ะ
อืมไป อืมอืม
ไปไปไป
นั่นทิศสุขหอบลูกจูงหลานไปไหนกันจ๊ะ
ไปพวกเรา
ไปขออยู่กับพวกไอ้ขุนทองจ้า โจรผู้ร้ายมันชุกชุมเต็มทีไปอยู่กับคนดีมีฝีมือดีกว่า แล้วพวกเอ็งล่ะ จะรอให้โจรมันมาปล้นก่อนหรือไงวะ
<laughs> ได้ยินไหมไอ้มา คืนชักช้ามีว่างแค่นะถึงข้าแก่แล้วก็ยังไม่อยากตายนะ
เอออย่ามัวแต่พูดสิตาเฒ่ารีบเก็บของกันเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เออ เออเออเออไปไปไป
ไปไปไป
ไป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 
พวกเรา
ไปกันเว้ยเฮ้ยไปกัน
ไปดีกว่าไป
เพิ่งกลับจากเข้าเฝ้าเหรอจ้าพี่หลวง ทำไมถึงได้มีสีหน้าหนักใจเช่นนี้
มันมีแต่ลางไม่ดีทั้งนั้นเลยนะแม่บุญเรือน ล้วนแล้วแต่เหมือนจะจะเกิดวิบัติครั้งใหญ่
มีลางอันใดบ้างหรือจ๊ะคุณพ่อ
เท่าที่พอรู้นะพี่กุล พระประธานองค์ใหญ่ในวัดเจ้าพระนางเชิง มีน้ำพระเนตรไหลย้อยลงมาถึงพระนาภี พระพุทธปฏิมากรทองคำและพระพุทธสุรินทร์ในวัดพระศรีสรรเพชญก็มีชวีเศร้าหมอง พระเนตรทั้งสองหลุดหล่นอยู่บนพระหัตถ์
บ้านเมืองเราจะถึงวิบัติแล้วหรือนี่
อืมยังไม่หมดแค่นี้นะ มีอีกาสองตัวตีกัน และอีกตัวหนึ่งตกลงมาถูกยอดเจดีย์ที่วัดพระธาตุเสียบปักอกไว้ เทวรูปสมเด็จพระนเรศวรในโลงพระแสงใน ก็มีน้ำพระเนตรไหล แล้วก็มีคนได้ยินเสียงกระทืบบาทดังสนั่นหวั่นไหว
ทำไมถึงได้หน้าขนพองสยองเกล้าไปหมดอย่างนี้ ช่างเป็นลางร้ายที่น่ากลัวจริงๆ
และยิ่งร้ายไปกว่า หัวเมืองฝ่ายเหนือมีใบบอกแจ้งมาว่า มังมหานรธาคุมไพร่พลหงสายกมาตีเชียงใหม่ ไอ้ส่วนด่านเจดีย์สามองค์ทางเมืองกาญ ก็มีเนเมียวสีหบดีเป็นแม่ทัพใหญ่คุมมา เป็นศึกกระนาบทั้งสองข้าง หรือจะเป็นอย่างที่เพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีเขียนไว้ พระสุธาจะแดงเดือดเป็นเลือดนกก็คราวนี้
โอ้ยทำไมถึงมีแต่ข่าวร้ายทั้งนั้น
ฮ่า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  วันนี้ไอ้กล้ามีข่าวดีมาบอก แม่พิกุล ออกมารับขัวแล้วฟังข่าวดีที่น่าชื่นใจสักหน่อยสิจ๊ะ